เปลี่ยนครับเปลี่ยน ไม่ได้เจอห้องง่ายๆหนึ่ง นั่นไงแค่วิเดียวไอเว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
คนที่ตั้งชื่อต่อตอในเกมผมอะไปค้นหาแล้วมีจริงอ๋อ เป็นไงเขาเก่งป่ะเขาเก่งป่ะน้อง เขาเก่งป่ะ มีคนติดตามเยอะเปล่า อีกนิดเหรอ ฮายาเตะ งานมา
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เก่งมากอ๋อ เขาชนะเราหรือแพ้เราวะ ลูกข้างรักตัวหูนา มอกะเอิญควัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ตก่อนชวบเวท อ๋อ เราเราเป็นของแท้เนาะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แค่มีพี่อยู่ก็สบายใจนะเฮ้ยขอบคุณคุณพีฮะที่กดถูกใจฮะและกดติดตามด้วยก็ต้องสมาร์ ขอบคุณฮะ เว้ยเรามีเวทสองตัวแล้วเราออกแท้งดีกว่า สู้จังอายมันเอาเรายาป่าปิ้งเป็นใหญ่นี่นาเซตแก๊กเราเล่นอย่างนี้นะ เซตแก๊กผมเล่นอย่างนี้นะคนอื่นเล่นยังไงไม่รู้ครับ
เหลืออีกสิบวินาที
แต่แซมมี่เล่นอย่างนี้ครับบอกคำเดียวว่าโหด มูใจจริง อ่าเขาน่าจะเล่นทอนใช่ใช่ใช่ ไอเราก็โหดไง เรามันโหดไง เฮ้ยขอบคุณนะที่กดถูกใจฮะแก๊กกายภาพต้องเข้านี่ไงแก๊กแก๊กแทงไงน้อง เรามีเวทสองตัวแล้ว เราก็เอาแทงมาตัวนึง แมวอยากอะไรอะแมวอยากอ้อนคุณอ๋อแมวอยากอ้อนคุณได้ เดี๋ยวดึงมาอ้อนใกล้ๆเลย เดี๋ยวดึงมาอ้อนใกล้ๆเลย คนสัวทั้งอายมันเอาเรายาปาปิ้งเป็น
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แต่ไปแล้วหาเฟ
สุขใจสมเกมนี้รวยแน่
ล เฟรม สวัสดี
ศัตรูไปด้วยกัน เกมนี้รวยแน่
เขา เราขึ้นเจ้าไว้แบบ เดิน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  ไปดึงบ๊อบมัน กูชักหน้ามาแล้วไปเลยกว่า ไปที่ไหนก็ไม่ไปหรอก เก่งมัน
ฝากดูบัฟแดงศัตรูที โจมตี ฮายาเตะ
เฮ้ยมาคุยกันหน่อย โอ้ฟิงเจอร์แล้วหนึ่งนะ ฟิงเจอร์ไปแล้วหนึ่ง ฟิงเจอร์แตกแล้วหนึ่งครับผม
คิวสองยังไม่พร้อม
โอ้แหมมันในนี่พอดีว่ะกด skill สองต้านทานสถานะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเรื่องนะ เราเรื่องว่ะ วันนี้มาคุยก่อน คุยก่อนน้องคุยก่อนน้อง ไปไหนน้อง
Blood.
โอ้โอ้โอ้กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วเออ
You have been defeated.
โดนบัตเตอร์ไฟโดดใส่สองรอบอ่ะ จากหน้ามันไม่ตายได้ไงวะ จังเลย มันอยากลองของไว้เนี่ยต่อไปเลย
รอก่อนกำลังไป
เอ๊ เดี๋ยวรอรอสักแป๊บนึง
Flicker ยังไม่พร้อม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
รอก่อนกำลังไป
โอ้ยแวนมันถอยมาตั้งไกลเชียว กูเล่นมาแล้วมา
รวมตัว Dragon and Slayer have appeared.
กูดึงไม่ถึงโอ้จบแล้ว สายมันสั้นไปว่ะ สายมันสั้นไป
An enemy has been defeated.
โอ้ดึงมาถึงอีก ดึงไม่ถูก แต่เพอคิดจะจะคืนกลับ มา
รอก่อนกำลังไป
ไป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  ถึงก็สามสิบวิ
Flicker ยังไม่พร้อม
ดูดแม่งดิ ดูดแม่งดิ มึงไม่เอาชักหน้าก่อนวะมึงไม่เอาชักหน้าก่อนนี่ เอารอดเฉยโอ้โหจบเลยไม่ได้ใครสักตัว ไปเอาไฮยาเตะเฉย ไฮยาเตะรอดแล้วก็ไม่โดนชักหน้าก็รอดด้วย เอาวะเอาวะ สิบแปดวิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม An enemy has been defeated.
แตก สวย แปดวิแปดวิ
Skill ultimate ช่วยดูพร้อม คริกซี่
คิกซี่มาดิคิกซี่
ช่วยดู คริกซี่ ต้องการกำลังเสริม
โอ้เหี้ยไม่มีใครมาเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้
An ally has been defeated. Enemy double kill.
งงมากมึงมาตีตรงนี้กันมึงไม่มา ดักนี่มาแล้ว โอ้โหพี่เด็กกูมาแล้วแม่งแม่งกลับเลย ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ้าวอ้าวฮายาเตะอยากลองของ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ไม่หนีไม่หนีกูแตกแล้ว เอา
You have been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาวีเลสไม่สวน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
วีเลสไม่สวนวีเลสแตก
Enemy double kill.
เมดก็ไม่ลงมา
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เมดไปกลางไปบนเฉย
ช่วยดู คริกซี่
พิกซี่ไปกลางเฉยเลยอะไปบนเฉยสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
An enemy has been defeated.
อีกสิบให้เธอ กำลังไปครับผม
รอก่อนกำลังไป flicker
แตกครับแวน
ยังไม่พร้อม
An ally has been
แตก
ป้อมเลน Dark ของเรา
defeated.
พิกซี่ไม่มา
ถูกโจมตีช่วยดู คริกซี่
Your tower has been destroyed.
โอ้ โอ้
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Enemy ultimate.
ป่ากูเดินอยู่ฝั่งนู้น
Enemy double
ป้อมเลนกลาง
ได้ปะ
kill.
ของเราถูกโจมตี
เขียว มันสำหรับเธอ สกิลอยู่โคตรไกลอ่ะ
Ultimate.
เป็นของ เธอ
Your tower has been destroyed. Shut down.
คือเธอจะขึ้น
รอก่อนกำลังไป
ชัดดาวสวยเพื่อนสวย
Shut down.
เอามัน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  อ่าชักหน้าถึกเว้ย
Enemy has been defeated.
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไล่ไล่กันหมดสาม
Your team has destroyed a tower.
Flicker ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลงไปลงไปข้างบน
รอก่อนกำลังไป
An enemy has been defeated.
บวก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 
กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
แอบก่อน มันไม่มาหรอก
An enemy has been defeated.
เอาเลย เอาดิน้องสวย
An enemy has been defeated.
แจ๋ว เอาไปเก็บเลือดฝั่งหลังป้องกัน มันนี่
Your team has destroyed a tower.
สวย
Double kill.
มันนี่เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ตีกันก่อน
Your team has destroyed a tower.
ตี dark ได้นะเนี่ย
โจมตี Dark Slayer
แวนมาแวนมา
ช่วยดูโรไฮ
มันคิดว่ามันจะมาตี dark ไหม
โจมตี Dark Slayer
ออกมาไม่มาไม่นึกว่าจะไม่มา นี่ก็เพื่อจะไม่มา ทำอะไรไม่ได้ อุ้ย กดไม่ติด จะ flicker ซะหน่อยมือไม่โดน ตีมังกรได้นะเนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ตีมังกรต่อได้นะเนี่ยไม่มาตีวะ ขึ้นไปบนทำไมวะ มึงไม่เดินตามโลมวะเหี้ย แพ้มาโทษกูไม่ได้นะ
ช่วยดู คริกซี่ ต้องการกำลังเสริม
โอ้ ดึงมาแล้วมันมาสตันมา
Onslaught.
เออ
An enemy has been defeated.
สตันนิดนิดหน่อยหน่อยเอง
An ally has been defeated.
อีเดสมานี่มึงไปไหน
ช่วยดู super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ้ามึงไปไหนมึงไม่มาตีป้อมโอ้อีห่าห่วงแต่คิวอ่ะ โอ้อีสันดาน ป้อมเหลือแค่นั้นมึงปล่อยแตกไปเถอะ
Ultimate.
คำหนึ่งคำเสนอ กูตีคลิปคนเดียวได้วะ กูไม่เดินไปแกล้งกับพวกมึงหรอก แพ้ก็เรื่องของพวกมึงนะ บัตเตอร์ฟลายอยู่ในป่า
กำลังไป
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Onslaught.
สวย เฮ้ยมันเอามันไม่โดดเหรอ นึกว่ามันจะโดด
skill สอง
Your team has
ยังไม่พร้อม
ร่างนักแข่ง
destroyed a tower.
เนี่ยที่เธอทำอะไรไม่ได้ โอ้เยี่ยมมันมันเดินอยู่ข้างหลัง
An enemy has been defeated.
ตัวตำบล ร่างนักแข่งตัวตำบลนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เออไปตีรักไปตีรักไปตีรัก
โจมตี Dark Slayer
ทำอะไรไม่ อ่ะกูต้องแทงเหรอ โอ้ มากูแทงให้ มังกรต่อได้เนี่ยเอาบัฟสายฟ้า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เอาบัฟสายฟ้าได้นะ มังกรเนี่ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ทีต้องการกำลังเสริม
นี่พวกแรงคอนต้นๆเนี่ยมันโง่ปะวะ มานี่เนี่ย ได้ดาร์กก็มามังกรเราสองบัฟ ตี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  ตี ตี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 
Holy Dragon has been defeated.
เอาแม่ฟ้าฟ้าเหรอ อุตส่าห์เอาฟ้ามาให้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดึงไปมีร้องเมื่อกี้
Double kill.
ร้องไห้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ จู่ๆก็โดนดูดสี่อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
นี่ หลอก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  เดินน้ำหน้าก่อน
Your team has destroyed a tower.
อะไรอะพอมีเพชรแข็ง เอ้ยดูถึง โอ้โหดูดสี่อ่ะ ดูดมาทีมอ่ะ ไม่ใช่ โดดเข้ามาเจอดูดหมดแล้วเมื่อกี้นะ